แม่แม่ดูในปากหนูนี่มีอะไรในปากนะแม่ดูก่อนเนี่ยจะงับแม่อีก โอ้ลูกนี่ เดี๋ยวงับแม่ได้เป็นเปรตไอ้นั่นน่ะ เป็นเปรตแล้วเนี่ยแม่ว่าเนี่ย ใช่ไหม ฮะ นายกินอะไรนะไหนแม่ดูสิห้ามกินนะลูก เห็นไหม หาเจอยัง ฮะเนี่ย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 อยู่นี่ลูกมันอยู่นี่ ไหน โอ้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 เจอยังโอ้เจอแล้วเก่งจังเลย เจอยังลูกไหนมาให้แม่ดูซิ ให้หม่ามีดูซิ เจอแล้วใช่ไหมคะ ไหนไหนไหน แม่ดูซิโอ้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วโอ้ยเบบี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหรอ ไหนไหนขนนกหนูอยู่ไหนไปดูซิ ไปดูไปเอามาให้หม่ามีซิ ไปเอามาให้หม่ามีดูซิ ไม่เอาเลยลูกเหรอ ไหนไหนแม่ดูซินี่ไงนี่ไงนี่ไง นั่น นั่นเอ้า เอามาให้หม่ามีเร็ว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  โอ้ยมันเชียวห้ามกินนะนะห้ามกินนะบี อืมโอ้ย ไหน ไหนลูก ไม่ได้อยู่กับแม่ไหนไหน ไหนไหนไหน ไหน หืม ได้ยังได้ยังเจอยัง เจอยัง นี่ไงนี่ไงนี่ไงบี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 มานี่มานี่ อะช อ่ะ หายไปไหนบีบีหายไปไหน ไหนไหนไหนโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหอะชัวอะเชียไหนไม่ดูสิกินนี่โอ้ยเด็กคนนี้ ชอบกินอะช เอาลงมา อะชะอะชะ ไหน ไหน หาย นี่แน่นี่แน่ ไหนเบบี้หายหายไปไหนอะชาอะชา อะชา บีบีเคี้ยวอะไรลูก บีเอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหอันนั้นโอ้ไปแล้วไปแล้ว ใคร ลุงวอน ลุงวอนเขาสร้าง สร้างเต็นท์ ไปเก็บรถ นอนในอ่าง สนุกเลยลูก เหรอ ชีวิตของหนูมีความสุขจังเลยเนาะ โอ้ มามีรักเบบีนะลูกเนาะ โอ้ยชีวิตลูกนี่อู้ยเต็มอ่างแล้ว ปีที่แล้วตัวกระจูดเดียว ปีนี้เต็มอ่างแล้ว โอ้ยลูกแม่ วาสนา โอ้โหถอนหายใจ นอนโกนให้แม่ฟังหน่อยสินอนโกนกรุดกรุดให้แม่ฟังหน่อยสิ เฮ้ย ดูตาหนูสิดุมากเลยนะเนี่ย โอ้ อยากงับแม่อย่างเดียวแม่รู้แม่เดาออก ไม่รู้นิสัยหนูดีจะงับแม่อย่างเดียว ใช่ไหม เออดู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  อ่ะดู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  นอนในอ่างกุชชี่ล่ะลูกสนุกไหม โอ้ โอ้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 อ่ะอ่ะแค่นี้แหละ จะนอนเหรอลูก เหรอโอ้เบบี้จะนอน ชอบนอนเหรอ นอนในอ่างกุชชี่ใช่ไหมโอ้ยทำไมน่ารักจังเลยท่านอนของเบบี้น่ารักจังเลย อ่างกุชชี่เบบี้ ใช่ไหมเป็นอ่างกุชชี่ใช่ไหมลูก โอ้เออเออเอออ่ะแม่ไม่ลุก นอนต่อใช่ไหม เออมีความสุขจังเลยกับอ่างกุชชี่ กุชชี่ กุชชี่ อ่าง วี ไอ พี ของมาดาม